อาณาจักรล้านนาในอดีตนั้นวิเคราะห์จากชื่อของอาณาจักรเป็นดินแดนที่มีการทำเกษตร และพืชเศรษฐกิจสำคัญคือข้าว จึงได้ชื่อว่าล้านนา โดยแปลว่ามีนาอยู่เป็นล้าน ชาวล้านนาบริโภคข้าวเป็นหลักรวมทั้งเป็นส่วย และนำมาค้าขายแลกเปลี่ยนกับสินค้าอื่นๆที่ล้านนาไม่มี ชาวล้านนามีการบริโภคข้าวกันอย่างแพร่หลายและโดยมากเป็นข้าวเหนียว ซึ่งปัจจุบันนี้ชาวล้านนาก็ยังคงบริโภคข้าวเหนียวเป็นอาหารหลักอยู่ เมื่อเวลาผ่านไปมีการติดต่อซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันมากขึ้น ชาวล้านนาจึงปลูกข้าวเจ้าหรือข้าวสวยมากขึ้น เพื่อประโยชน์ในการทำการค้าทางไกลกับดินแดนจีนตอนใต้ เนื่องด้วยชาวจีนนิยมบริโภคข้าวเจ้ามาก จากการขยายตัวทางการค้าของชาวล้านนาจะถูกเก็บส่วยเป็นข้าวเจ้าให้กับผู้ปกครอง ซึ่งเป็นผลประโยชน์ด้านการค้าของผู้ปกครองอีกทอดหนึ่ง ดังนั้นข้าวจึงเป็นทั้งพืชที่ใช้บริโภคในครัวเรือน และเป็นส่วยให้กับผู้ปกครอง และยังเป็นสินค้าสำคัญของชาวล้านนาอีกชนิดหนึ่ง ข้อความจากความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างเจียงตุงกับล้านนา พ.ศ. 2101 ถึง 2317 สหพัฒน์ อินทรีย์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ